สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่กันนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Impact นะครับเมืองทองธานีครับกับงาน Motor Expo 2022 นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันครับว่าบูธ Mazda ในงาน Motor Expo เนี่ยมีรถอะไรมาโชว์บ้าง และสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากมาที่งาน Motor Expo แล้วไปถึงบูธ Mazda แบบไวๆเลย แนะนำเลยครับมาทางนี้เลยนี่ที่ Challenger 2 นะครับ ตรงประตูทางเข้า 2 ตรงที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บเดินตรงไปอย่างเดียวแป๊บเดียวถึงบูธ Mazda เลยนะครับ จะได้ไปถึงดูรถได้ไวๆนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่บูธกันดีกว่าว่าในบูธของรถ Mazda วันนี้มีรถรุ่นไหนที่แบบ Mazda เขามาโชว์บ้าง มีสีอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าได้ดูกันแบบหลายรุ่นแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปกันเลยครับไป และตอนนี้นะฮะเราได้อยู่กันที่หน้าบูธ Mazda กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังของผมนี้นะครับจะเป็นรถที่ Mazda นำมาโชว์ทั้งหมดกันในวันนี้นะ มีรุ่นไหนสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คันแรกเลยนี่คันนี้ก็จะเป็น Mazda 2 นะครับตัวรุ่น Carbon Edition ที่ Mazda ครับเพิ่งเปิดตัวกันมาใหม่เลยนะครับใส่ชุดแต่งมาเพิ่มความดุดันมากขึ้นนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับภายในครับจะเป็นเบาะหนังสีแดงนะนี่ ครับสวยมากครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ จะเป็นตัวรุ่น SL นะเอามาใส่ชุดแต่ง Carbon Edition นะครับและสำหรับราคานะครับจะอยู่ที่ 669,000 บาท นะครับแล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นตัวรุ่น 5 ประตูนะครับจะมีทั้งแบบ 5 ประตูแล้วก็ 4 ประตูนี่ถ้าเป็น 4 ประตูจะอยู่ด้านหลังคันนี้สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว Carbon Edition เหมือนกันนะฮะจะเป็นสี Machine Grey นะครับตัวนี้จะมีค่าสีเพิ่มอีกนะครับอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงเหมือนกันนะครับด้านหลังจะเป็นแบบ 4 ประตูนะครับซีดานธรรมดากันบ้างนะครับก็จะมีคันนี้ครับ จะเป็น Mazda 2 ตัวรุ่น SL นะครับหรือรุ่นรองท็อปนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่กระจังหน้านะครับเป็น Piano Black แล้วก็มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ล้อแม็กขอบ 15 แต่ว่าภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับราคาอยู่ที่ 659,000 บาทสำหรับคันนี้นะจะเป็นตัวรุ่น 5 ประตูสีเงินนะครับ Sonic Silver แล้วก็ด้านหลังสุดเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Mazda 2 รุ่น C ซึ่งเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของเราเลยนะครับ ไฟหน้าก็ได้โปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วได้ล้อแม็กแล้ว แต่ว่าภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้นี่ จะไม่ได้เป็นเบาะหนังนะ จะเป็นเบาะผ้า มีหน้าจอให้เหมือนกันพวงมาลัย multifunction มีให้นะครับ ออปชั่นครบๆเลย สำหรับราคานะครับคันนี้อยู่เพียงแค่ 599,000 บาทนะครับมีทั้งแบบ 4 ประตูแล้วก็ 5 ประตูสำหรับสีที่นำมาโชว์ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับบอกเลยว่าสวยงามลงตัวมากๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรุ่นที่มันขยับกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปดูนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัวรุ่น CX-3 นะครับสำหรับรุ่นที่นำมาโชว์ในตอนนี้ก็คือจะเป็นตัว Comfort หรือรุ่นท็อปสุดของเรานะครับมาพร้อมกับสีใหม่ที่เป็นสี Platinum Quartz นะครับจะเป็นสีบรอนซ์ทองนะตัวนี้สวยมากๆนะฮะด้านหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยโปรเจคเตอร์ LED มีเซ็นเซอร์มีกล้องรอบคันให้สำหรับล้อก็จะเป็นนี่แม็กขอบ 18 สวยมากนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าแล้วก็มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยสำหรับราคานะครับอยู่ที่นะครับ 894,000 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆนะครับผมทำรีวิวไว้แล้วลองกดเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับถัดมาครับด้านหลังกันบ้างด้านหลังตัวนี้ก็จะมีอีกคันนึงนะครับเป็นตัวรุ่น Comfort เหมือนกันแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดง Solace Crystal นะครับราคานะครับจะมีการขยับเพิ่มขึ้นมาค่าสีนะครับอีก 12,000 บาทนะครับฟังก์ชันแบบเดียวกันเลยนี่ตัวนี้สีแดงสวยมากๆนะครับดูโดดเด่นมากๆเลยเดี๋ยวไปดูข้างในนี่ข้างในเมื่อกี้เราไม่ได้ดูข้างในกัน นะครับอันนี้ภายในนี่ full option นะครับมีหน้าจอนะครับ มี cruise control นะครับทุกอย่างให้หมด สำหรับคันนี้เราจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 cc ด้วยบอกเลยว่า ดูแบบกระทัดรัดนะแล้วก็ขับสนุกมากๆใครที่อยากลองขับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถัดมาครับเดี๋ยวเราไปดูคันด้านนู้นกันบ้างว่าเป็นรุ่นอะไรนะฮะ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นตัว Mazda 3 Carbon Edition นะสำหรับคันนี้นะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือถ้าเป็นตัว Mazda 3 Carbon Edition เนี่ยเราจะได้ล้อแม็กสีดำนะครับเป็นล้อแบบขอบ 18 แบบนี้เลยดูดุดันมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระจกมองข้างสีดำนะครับภายในเป็นเบาะแดงแล้วก็ตกแต่งด้วยด้ายแดงผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับตัวรุ่น Carbon Edition เนี่ยถ้าใครอยากได้นะครับมันจะมีอยู่แค่2สีก็คือจะมีสีที่เป็นเทา poly กับเทา Machine Grey นะครับ2สีเท่านั้นในส่วนของตัวสีเทา Machine Grey ตัวนี้ นะครับราคาอยู่ที่ 1,210,000 บาทมีค่าสีเทานะครับอีก 15,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสี poly ก็คือจะไม่เพิ่มเงินก็จะราคาที่ 1,210,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังนะจะเป็นสีเทา poly ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเพราะจะเป็นตัวรุ่น4ประตูแล้วก็เป็นสีเทา poly นะครับราคาเหมือนเดิมครับก็คือที่ผมบอกไปว่า 1,210,000 บาทนะครับก็จะได้ชุดแต่งแบบเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยแต่จะเป็นตัวรุ่น4ประตูเดี๋ยวเดินดูรอบๆกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูเบาะหนังนิดนึงนี่ ภายในนะเป็นเบาะหนังสีแดง ตัวนี้มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย นะครับฟังก์ชันตรงนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับหลังคาซันรูฟนะครับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันตัวนี้มีให้หมดนะครับแล้วที่สำคัญนะถ้าใครเคยเห็นกล้องของตัว Mazda 3อ่ะเป็นกล้องแบบ Full HD นะครับชัดมากกล้องรอบคัน เดี๋ยวเราไปดูคันถัดมาเลยที่อยู่ข้างๆกันตรงนี้ครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากได้เบาะหนังสีแดงนะอยากได้เป็นแบบเบาะหนังสีดำปกติอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตัวรุ่น SP นะราคาอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่าภายในเนี่ย จะเป็นเบาะสีดำแบบนี้ฮะ แล้วก็สีภายนอกเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้สีไหนเพราะว่ามันจะมีพวกสีขาวสีดำอะไรแบบนี้ให้เราเลือกได้แต่ถ้าใครอยากได้เบาะแดงนะครับอย่างที่ผมบอกก็จะมีแค่2สีก็คือเทาโพลีกับเทา Machine Grey เท่านั้นถัดมานะครับถ้าเป็นสีแดงของตัวรุ่น Mazda 3เนี่ยมันจะมีการเพิ่มเงินนะครับอีก 17,000 บาทนะครับจากราคาปกติไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าตัวนี้ นอกจาก Mazda 2 Carbon นะครับ Mazda 3 Carbon ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว Carbon Series เหมือนกันครับก็คือ CX-3 Carbon Edition นะครับตัวนี้จะมีการตกแต่งนะครับด้วยล้อแม็กขอบ 18 สีดำแต่นะครับภายในจะไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ คันนี้นะฮะนี่ครับเป็นล้อแม็ก 18 สีดำซึ่งเรานำตัวรุ่น Comfort นะครับมาตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความดุดันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกระจกมองข้างเดี๋ยวเราดูกระจกมองข้างนิดนึงฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำสังเกตว่ามันจะตัด กับตัวรถเลยนะครับภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำตัวนี้ จะเป็นรุ่นเดียวนะที่ไม่ได้เบาะแดงนะครับในตัว Carbon Series นะ ด้านในก็มีแอร์ออโต้นะครับมีหน้าจออะไรให้หมดนะครับ Cruise Control มีให้ครบเลย นะครับระบบความปลอดภัยบอกเลยว่าจัดเต็มอยู่แล้วกล้องรอบคันก็มีคันนี้ ถัดมานะครับ เราไปดูคันนู้นกันบ้างดีกว่ารุ่นสุดท้ายของ Carbon Edition นะครับวันรุ่นนี้ขายดีมากๆในงานก็คือเจ้าตัว CX-30 Carbon Edition นะครับ สำหรับคันนี้นี่ เรามาดูกันจากข้างหน้าเลยดีกว่า นี่บอกเลยว่าคันนี้ดูแบบ เท่มากอะนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของรูปทรงนะครับที่เป็น SUV แล้วก็ใส่ล้อสีดำนะครับขอบ 18 นิ้วแบบนี้นะครับมีการตกแต่งกระจกมองข้างสีดำภายในเป็นเบาะแดงสำหรับราคานะครับคันนี้อยู่ที่ 1,211,000 บาท นะครับแต่ว่าได้ออปชั่นแบบนี้ถือว่าจัดเต็มคุ้มค่ามากๆ ไปทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคันด้านหลังบ้างครับ นอกจาก CX-30 ที่เป็นตัว Carbon Edition ที่ผมว่าขายดีนะ อีกตัวรุ่นหนึ่งเลยที่ลูกค้าดูรถเยอะมากๆ ในงานวันนี้นะ ก็คือนี่เลยครับ ไฮไลท์ก็คือตัว CX-30 นะครับ รุ่น SP นะ คันนี้จะเป็นสี Platinum Quartz นี่ ดูหรูมากๆ คือแบบถ้าไม่ได้เน้นดุดันนะ เน้นเรียบหรู สีนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับ ตัวสี Platinum Quartz ตัวนี้ก็คือไม่มีการเพิ่มเงินนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำ คนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ออปชั่นเหมือนเดิมครับ คือ full option พวกหลังคาซันรูฟอะไรมีให้หมด ล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว แต่ว่าจะไม่ได้เป็นสีดำนะ จะเป็นสีแบบนี้ นี่ ครับเดี๋ยวดูด้านในกันนิดนึง อันนี้จะเป็นเบาะสีดำนะครับ อมน้ำตาลนะ จะมีการตัดน้ำตาลนิดนึง นะครับ มันก็ช่วยเพิ่มอารมณ์แบบหรูขึ้นมาหน่อย ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ฝาท้ายแบบไฟฟ้า นะครับ ไฟท้ายนี่เป็น LED ด้วย นี่ นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็กดเปิด นะครับ เก็บของได้เยอะนะ นี่ ครับ เวลาปิดก็กด ง่ายๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับสำหรับ SUV รุ่นใหญ่ของเราที่นำมาโชว์วันนี้นะครับ กับคันข้างหน้าครับไปดูข้างหน้าเลย นี่ฮะสำหรับพี่ใหญ่ของเราวันนี้ก็นำมาโชว์เช่นเดียวกันนะครับ คันที่อยู่ข้างๆผมคันนี้นะครับ จะเป็น Mazda CX-5 นะครับ เป็นตัวรุ่น SP นะครับ หรือรุ่นท็อปสุดนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเรดาร์อะไรต่างๆ มีให้หมด เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติ มีให้หมดนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ หน้าจอ 8 นิ้ว นะครับ เบาะคนขับไฟฟ้านะครับ คนนั่งก็เป็นไฟฟ้า แล้วก็คันนี้ที่จอดโชว์อยู่เนี่ยจะเป็นในส่วนของสีขาวมุก ซึ่งสีขาวมุกในตัว CX-5 ครับ ก็จะมีการเพิ่มราคานะครับ ก็คือเพิ่มค่าสีอีก 10,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เป็น CX-5 อยู่ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ก็จะเป็นสี เทา Machine Grey นะครับอันนี้ บอกเลยว่า 2 สีนี้ขายดีมากๆนะในบูธวันนี้สำหรับ CX-5 นี้ลูกค้าดูเยอะมากเลยนะครับสำหรับตัวสีเทา Machine Grey ครับก็จะมีการเพิ่มราคานะครับ ก็คือค่าสีเป็น 15,000 บาท เผื่อว่าใครนะฮะที่แบบอยากได้ SUV นะครับจะบอกว่าเอ๊ะครอบครัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เนี่ยคันนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ นะครับด้านหลังก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันตัวนี้ อันนี้ก็จะเก็บของได้เยอะมากกว่า CX-30 นะครับ ก็คือด้านหลังนี่กว้างมาก มีม่านอย่างนี้ เวลาที่เก็บของต่างๆก็จะมีม่านบังสัมภาระให้นะครับ เวลาปิดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกัน เซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันมีให้เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่แน่นอน แต่ถ้าแค่นี้ยังใหญ่ไม่พอนะครับ เรามี SUV แบบ full size มาด้วยนะครับ ก็คือเจ้า CX-8 เดี๋ยวเราไปเริ่มจากคันด้านหน้าดีกว่า สำหรับ CX-8 นะครับที่เรานำมาโชว์วันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ จะเป็นในตระกูลของ Exclusive ก็คือเป็น 6 ที่นั่ง ตัวที่ขายดีจริงๆเลยตอนนี้ก็คือ 6 ที่นั่งลูกค้าแบบชอบมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่น 2.5 SP Exclusive นะครับราคาอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของออปชันตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบเรียกว่าครับเบาะ captain seat แบบ walk through นะครับมันสามารถเดินทะลุตรงกลางได้เดี๋ยวเรามาดูกันด้านข้างนิดนึงภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับฟังก์ชันพวกกล้องรอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันมีให้หมดนะครับรวมถึงจุดเด่นเลยคือเบาะที่เป็นแถว3นะครับสามารถนั่งได้จริงนี่อย่างตอนนี้ลูกค้าครับขึ้นไปนั่งกันอยู่ บอกเลยว่านั่งได้จริงแล้วก็นั่งสบายมากเลยลูกค้านั่งนะฮะ ตัวล้อนะครับจะเป็นล้อ 19 นิ้ว ตัวนี้ดูลงตัวมาก ซึ่ง CX-8 ตัวนี้ก็จะมีล้อไซส์เดียวนะ เป็น 19 นิ้วทั้งหมด นะครับ มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับเหมาะกับการเดินทางมากๆ เวลาไปไหนกับครอบครัวอยากจะเปิดดูวิวนะฮะ กดเปิดได้เลยเป็นหลังคาซันรูฟไฟฟ้า แล้วก็อีกตัวรุ่นหนึ่งนะครับ นอกจาก 2.5 SP Exclusive ครับ รุ่นนี้ฮะ ข้างหลังผมนี่เลย จะเป็นรุ่น 2.2 XDL Exclusive นะครับ ราคานะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 2,199,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบคู่นะฮะ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตัน นะครับ ความแตกต่างระหว่างตัว SP กับตัว XDL นะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับ กระจังด้านหน้า ถ้ามองดีๆมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก นะครับ เป็นขอบ 19 เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคนละลาย แล้วก็ในตัวรุ่น XDL Exclusive ครับ มันจะมีราวหลังคามาให้ด้วย ก็คือซื้อไปนี่คือ full option เลยสำหรับคันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับสีใหม่ก็คือสี Platinum Cross ด้วย เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะ มันดูหรูมากๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะภายในนะครับ ถ้ารุ่น SP เนี่ยมันเป็นสีดำใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคันนี้ครับมันจะเป็นเบาะหนังสีแดง deep red นะครับ เป็นเบาะแบบ Nappa ครับ นี่ข้างในสวยมาก หลังคาซันรูฟนะครับ หน้าปัดดิจิตอลหน้าจอ 8 นิ้วอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นเบาะแบบ Nappa สีแดง deep red แล้วก็เบาะแถว 2 ตัวนี้จะได้เป็นเบาะแบบไฟฟ้า นี่ นะครับ ใช้งานง่ายเนี่ยแค่กดอยากจะขึ้น ปึ๊บนี่พับเบาะให้เองเลย นะครับ ขึ้นลงสะดวกนะ แล้วก็นี่มีม่านแถว 2 ให้ ตัวนี้สำหรับรุ่น Exclusive เท่านั้นนะที่มี แต่ถ้าเป็นตัวรุ่น 7 ที่นั่งจะไม่ได้แบบนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่เลยครับ สุดท้ายครับพี่ใหญ่ของเรา BT 50กระบะนะครับ 4 ประตูเรานำมาโชว์ด้วย ทั้งในตัวรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อปนะครับที่เป็นตัวรุ่น S กับ SP นะครับสำหรับใครที่อยากมาดูรถนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังล่างนี่คันนู้น ก็จะมีคันหนึ่งนะครับ เป็นสีเทาคอนกรีตตัวนี้ก็ขายดี ใครอยากดูกระบะนะครับรถยังมีอยู่นะ ในเรื่องของราคาแคมเปญก็เดี๋ยวว่ากัน และสำหรับรุ่นสุดท้ายที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ กับคันนี้เลย Mazda MX-5 นะครับ เป็นรถสปอร์ตนะครับ บอกเลยว่าดูเท่มากๆ คันที่จอดโชว์อยู่เนี้ยอันนี้จะเป็นตัวหลังคาแข็งนะครับ เปิดประทุนได้นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,905,000 บาท มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ราคาเท่ากันสำหรับใครที่อยากดูรีวิวแบบจัดเต็มเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วก็สามารถไปติดตามได้ในช่องผมนะครับ แล้วก็ใครนะที่อยากจะมางาน Motor Expo เนี่ยก็สามารถมาได้นะครับ ตอนนี้ก็งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 12 ธันวาคมนี้ วันธรรมดานะครับ งานเริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึง 4 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มเช่นเดียวกัน และสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับที่จะมาที่งาน Motor Expo เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่โชว์รูม Mazda JP ทั้ง 2 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับเลียบทางด่วนรามอินทราหรือสาขากาญจนาภิเษกนะครับบางแค แคมเปญเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแคมเปญเดียวกันกับงาน Motor Expo แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ MPI หรือนะครับซื้อ Mazda ตอนนี้ทุกรุ่นเนี่ยรับทันทีครับในส่วนของฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทาง นานสูงสุดถึง 5 ปี 100,000 กิโลนะครับ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นครับทุกรุ่นเลยอยู่ที่ 2.09%หรือถ้าเกิดอยากจะดูข้อเสนอแบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะครับ หรือสแกน QR code นะครับที่อยู่ตรงด้านข้างนี้ได้เลย แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ ชู